ประวัติรองผู้อำนวยการพฤฒยา เลิศมานพ เกิดเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2526 ประวัติการศึกษา ดังนี้ จบการศึกษาหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยทักษิณ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาไทยคดีศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552 ณ โรงเรียนมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยระหว่างปฏิบัติราชการได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้างานประกันคุณภาพ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยประสานงานกับกลุ่มงาน จนทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 3 ในระดับดี อีกทั้งรับหน้าที่เป็นพิธีกรงานพิธีต่างๆของโรงเรียนอยู่เสมอ และในวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ได้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนโยธินบูรณะ 2 สุวรรณสุทธาราม